เรามาติดตามข่าวกันต่อในช่วงที่2ของพีรับขับข่าวนะคะช่วงนี้จะพาไปแลกกิจกรรม
ค่ะ
I can I will ค่ะกระท่อมไม่ใช่ทางออกแต่เป็นทางแยกของศอบตกันนะคะเพราะว่าทางศอบตค่ะเขาจัดกิจกรรม I can I will กระท่อมไม่ใช่ทางออกแต่เป็นทางแยกพร้อมมอบรางวัลให้กับเยาวชนผู้ทรงผลงานคลิปนี้ไม่เอาน้ำกระท่อมสร้างความตระหนักรู้ภัยร้ายจากน้ำกระท่อมค่ะ ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะจัดกิจกรรมรณรงค์ I can I will กระท่อมไม่ใช่ทางออกแต่เป็นทางแยกค่ะกิจกรรมจัดขึ้นที่หอประชุมเหล็กมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาเพื่อจะเผยแผ่ความรู้แล้วก็ผลกระทบจากการใช้ใบกระท่อมให้แก่เยาวชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ตามนโยบายของรัฐบาลพร้อมกับมอบรางวัลให้กับเยาวชนที่จัดทำคลิปวิดีโอเข้าร่วมประกวดในโครงการเยาวชนซื้อสร้างสรรค์คลิปนี้ไม่เอาน้ำกระท่อมซึ่งมีจำนวนว่า100คลิปเลยทีเดียวค่ะ
โอ้
สำหรับกิจกรรมนี้เขาจัดขึ้นเพื่อจะเผยแผ่ความรู้แล้วก็สร้างความตระหนักถึงโทษแล้วก็ผลกระทบจากการใช้ใบกระท่อมมุ่งเสริมสร้างศักยภาพแล้วก็แรงบันดาลใจให้กับเยาวชนในพื้นที่เพื่อจะก้าวสู่เส้นทางชีวิตที่สร้างสรรค์โดยมีหัวหน้าส่วนราชการนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมมากกว่า500คนเลยทีเดียวค่ะ
ดร.นายแพทย์สมหมายบุญเกลียงผู้ช่วยเลขาธิการศอบต.ประธานในกิจกรรมก็ได้บอกค่ะว่าการจัดกิจกรรม I Can I Will กระท่อมไม่ใช่ทางออกแต่เป็นทางแยกว่าศอบต.รวมกับหน่วยงานทุกภาคส่วนรวมป้องกันและก็รณรงค์แก้ไขปัญหายาเสพติดในพื้นที่จชต.สำหรับวาระพืชกระท่อม120วันในหนนี้เนี่ยก็ถือเป็นหนสุดท้ายนะที่จะครบ120วันของการรณรงค์ไม่เอาน้ำกระท่อมกิจกรรมนี้ค่ะก็เลยจัดขึ้นเพื่อสะท้อนถึงเจตนารมณ์อันแน่วแน่ที่เชื่อมั่นว่าเราทำได้ก็คือ I can และก็เราจะทำก็คือ I will เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันแก่เยาวชนป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของยาเสพติดเพื่อให้เติบโตเป็นกำลังสำคัญของชาติในอนาคตค่ะพันพือมารื้อเนี่ยศอบต.ก็มีการจัดกิจกรรมเพิ่มความตระหนักรู้เรื่องของพืชกระท่อมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมบรรยายในประเด็นอนาคตสดใสเยาวชนไทยไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดหรือว่าพืชกระท่อมนะจัดเสวนาผสมผสาน stand up comedy show แล้วก็ talk edutainment ค่ะโดยศิลปินแล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่มาถ่ายทอดเรื่องราวแล้วก็มุมมองสร้างแรงบันดาลใจไม่ให้เยาวชนเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดค่ะ
นี่